เอาละครับ เรามาเริ่มการเจาะลึกเอ่อจากแหล่งข้อมูลนิทานชาดกเล่ม ห้า กันนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า แล้วก็บุคคลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกัน
ค่ะ ต้องบอกว่าชาดกเนี่ยไม่ใช่แค่นิทานธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนเป็นบันทึกการสร้างบารมีเลยก็ว่าได้ แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพเอ่อกฎแห่งกรรม การเวียนว่ายตายเกิดแบบชัดเจนมาก
ครับ วันนี้เราเลือกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเอ่อพล็อตมันน่าสนใจมาก คือโลสกะชาดก อยากจะมาดูกันว่าการกระทำในอดีตชาติเนี่ย มันส่งผลมาถึงปัจจุบันแบบคาดไม่ถึงได้ยังไง โดยเฉพาะกับคนที่เอ่อบรรลุธรรมไปแล้วด้วยซ้ำ
ๆ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เปิดมาด้วยปมที่น่าคิดมากๆเลย คือในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระเถระรูปหนึ่งชื่อโลสกติสสะ ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะคะ
พระอรหันต์
คือ หมดกิเลสแล้ว
พระอรหันต์
แต่ชีวิตท่านลำบากมาก
ลำบากยังไงครับ
แบบว่าไม่เคยได้ฉันอาหารอิ่มท้องเลยค่ะ ตลอดชีวิตเลย
ฮะ จริงเหรอครับ ปกติเราจะคิดว่าพระอรหันต์นี่เอ่อบุญบารมีท่านเยอะ คนน่าจะใส่บาตรถวายของกันไม่ขาดสายสิครับทำไมทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ มันดูขัดขัดกันนะ
นั่นสิคะ นี่แหละค่ะคือปมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเฉลยด้วยการเล่าเรื่องอดีตชาติของพระโลสกติสะ หรือก็คือโลสกชาดกนี่เอง ย้อนไปสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะนู่นเลยค่ะ ท่านเคยเกิดเป็นเจ้าอาวาสวัดหนึ่ง แล้วก็มีโยมอุปถัมภ์คนสำคัญ เป็นเศรษฐีหรือกุดุมพีนี่แหละค่ะ
ครับ แล้วแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งมีพระอรหันต์อีกรูป ท่านเป็นอาคันตุกะมาพำนักที่วัด แล้วกุดุมพีคนเดิมเนี่ยเกิดเลื่อมใสศรัทธาพระอาคันตุกะรูปนี้มากเป็นพิเศษเลย
อ๋อ จุดนี้เองสินะครับ ที่ทำให้เจ้าอาวาสเริ่มเริ่มคิดไม่ดี
ใช่เลยค่ะ เกิดความรู้สึกเอ่ออิจฉาริษยาขึ้นมา กลัวว่าลาภสักการะที่ตัวเองเคยได้จะน้อยลงจะถูกแบ่งไปให้พระรูปใหม่
อืม ความรู้สึกแบบนี้นี่เอง
ค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง กุดุมพีท่านก็ฝากข้าวปายาซึ่งเป็นของดีเลยนะคะ ข้าวหุงด้วยนมอย่างดี ฝากไปให้เจ้าอาวาสช่วยนำไปถวายพระอรหันต์รูปนั้น
แล้วท่านเจ้าอาวาสทำยังไงครับ
ด้วยความที่อารมณ์ริษยามันครอบงำนะคะ แทนที่จะนำไปถวาย กลับเอาข้าวปายาตนั้นไปเททิ้งในกองไฟซะอย่างนั้นเลย
ฮะ เททิ้งเลย
ค่ะ กะว่าไม่ให้พระรูปนั้นได้ฉันของดีๆนี่แหละ
โห แค่เทข้าวทิ้งมื้อเดียวเนี่ยนะครับ ผลมันจะมันจะร้ายแรงเลยเหรอครับ
แรงกว่าที่คิดเยอะค่ะ พอทำไปแล้วสติกลับคืนมา ความรู้สึกผิดมันรุนแรงมาก จนท่านล้มป่วยเลยนะคะ แล้วก็เสียชีวิตไปด้วยใจที่เศร้าหมองขุ่นมัวนั่นแหละค่ะ
แล้วกรรมส่งผลทันทีเลยไหมครับ
ค่ะ ก็เลยไปตกนรกอยู่เป็นเวลานานมากๆ
นานมาก แล้วพอพ้นจากนรกมาล่ะครับ กรรมมันจบไหม
ยังค่ะ เศษกรรมมันยังตามมาอีก ส่งผลให้ไปเกิดเป็นยักษ์ก่อนเลย ห้าร้อย ชาติ
เป็นยักษ์
ค่ะ แต่ถึงเป็นยักษ์ก็อดอยากนะคะ แล้วก็ไปเกิดเป็นสุนัขอีก ห้าร้อย ชาติ
โห
ซึ่งประเด็นสำคัญคือทุกชาติที่ว่ามาเนี่ย ไม่เคยได้กินอิ่มเลยค่ะ อดอดอยากอยากตลอด
ฟังดูทรมานมากเลยครับ แล้ว แล้วพอได้กลับมาเกิดเป็นคนชีวิตน่าจะดีขึ้นสิครับ
ก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ชื่อมิตรพินทุกะค่ะ แต่ชีวิตก็ยังยังรันทดมากอยู่ดี ถูกมองว่าเป็นตัวกาลกินี ถูกไล่ออกจากบ้านจากหมู่บ้านไปเลย
โดนไล่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ ซ้ำร้ายกว่านั้นคือครอบครัวก็โดนพวกอมนุษย์จับไปกินหมดเลย ตัวเองก็รอดมาได้ แต่ก็ถูกจับลอยแพไปกลางทะเลอีก
เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆอะนะครับ มีช่วงไหนที่พอจะดีๆ บ้างไหมครับเนี่ย
มีแวบๆค่ะ ตอนลอยแพไปเจอวิมานของเปรตชนิดหนึ่ง เรียกว่า วามานิกะเปรต คือเขามีบุญเก่าอยู่บ้าง ทำให้มีวิมาน มีความสุขได้ชั่วคราว
อ๋อ แล้วมิตรพินทุกะได้ไปอยู่ด้วยไหมครับ
ได้เสวยสุขอยู่พักหนึ่งค่ะ แต่นางเปรตเจ้าของวิมานเขาเตือนว่าให้อยู่รอตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเขาจะกลับมา แต่ด้วยนิสัยเดิมๆ คือดื้อรั้น ไม่เชื่อฟัง ก็เลยออกจากวิมานไปลอยแพต่อไปอีก พลาดโอกาสนั้นไปเลย
อ้าว ดื้ออีกแล้ว
ค่ะ แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์สำคัญอีก คือถูกนางยักษินีตนหนึ่ง แปลงร่างเป็นแพะสวยงาม หลอกล่อ แล้วก็ถีบตุ้มเดียว ข้ามทะเลไปตกที่เมืองพาราณสีเลย
โอ้โห มีฤทธิ์ขนาดนั้นเลยแล้ว แล้วไปเข้าใจผิดคิดจะจับแพะไอ้ตัวให้ถีบกลับไปวิมานเดิม
ใช่ค่ะ ไปเจอแพะอีกตัวแถวนั้นก็เลยไปจับเขาคิดว่าจะโดนถีบกลับไปที่วิมานเปรตอีก แต่คราวนี้กลายเป็นว่าถูกจับฐานะเป็นขโมยแพะแทน
อ้าว สวยซ้ำสวยซ้อนจริง ๆ นะครับ
ค่ะ แต่จุดเปลี่ยนในชาตินั้นก็คือได้ไปเจอกับอาจารย์ทิสาปาโมก ซึ่งเป็นปราชญ์ใหญ่ในยุคนั้น แล้วก็คือพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าในอดีตชาตินั่นเองค่ะ ท่านอาจารย์ก็เลยชี้ให้เห็นโทษของการเป็นคนดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังคำของผู้ที่หวังดี
ครับ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันมันกลับมาเชื่อมกับพระโลสกติสสะ พระอรหันต์ในยุคปัจจุบันได้ยังไงครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันเอ่อมันพีคมาก
พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสรุปปิดท้ายเรื่องนี้ค่ะ ว่ามิตรพินดุกะที่ทำดื้อทั้งเคยทำลายลาภผู้อื่นในอดีตชาติ ก็คือพระโลสกติสสะในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
อ๋อ อ
ความอัตคัดขัดสนเรื่องอาหารการกินที่ท่านประสบอยู่ทุกวันนี้ ทั้งๆที่เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ก็คือเศษกรรมที่เหลือจากการเทข้าวปายาสัตว์ทิ้งในครั้งนั้นแหละค่ะ
เศษกรรมเรื่องอาหารโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ มันเจาะจงมาก ทำเหตุเกี่ยวกับอาหารก็มารับผลเรื่องอาหารนี่แหละ ส่วนการที่ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็คือผลบุญจากการปฏิบัติความเพียรในอดีต และปัจจุบันชาติของท่านเอง บุญส่วนบุญ บาปส่วนบาป
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย คือถึงแม้จะบรรลุธรรมแล้วไม่สร้างกรรมใหม่แล้ว แต่กรรมเก่าที่ทำไว้เนี่ยมันยังต้องส่งผลอยู่ จนกว่าจะหมดกำลังของมันไปเอง นี่คือความยุติธรรมของกฎแห่งกรรมสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันให้บทเรียนสำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างแรกคือ พลังของความอิจฉา การคิดทำลายผลประโยชน์คนอื่นเนี่ย มันร้ายแรงมากจริง ๆ ตามข้ามภพข้ามชาติเลย เป็นเหตุให้ตัวเองลาภน้อย อัตคัด
ครับ
อย่างที่สองคือ ความดื้อรั้น การไม่เชื่อฟังคำตักเตือนที่ดีๆ เนี่ย มันนำภัยมาสู่ตัวเองได้จริงๆ
อืม
แล้วสุดท้ายคือกฎแห่งกรรมนี่มันตรงไปตรงมา ยุติธรรมเสมอ ไม่มียกเว้น แม้แต่กับพระอรหันต์ก็ตาม
ครับ ซึ่งในนิทานชาดกเล่ม ห้า ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องนี้นะครับ ยังมีเรื่องอื่น ๆ ที่ให้ข้อคิดดีๆอีกเยอะเลย อย่างมกษชาดกก็สอนเรื่องโทษของความโง่เขลา เวลุกชาดกเรื่องโทษของการดื้อ หรือนักขตชาดกที่เตือนเรื่องการถือฤกษ์ยามเกินไป
ค่ะ แต่ละเรื่องก็เป็นบทเรียนที่ล้ำค่าทั้งนั้นเลย
ครับ แล้วจากเรื่องโลสชชาดกที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ที่มันสะท้อนเรื่องเหตุกับผลชัดเจนมากเนี่ย มันก็น่าจะมีคำถามทิ้งท้ายให้เรากลับไปคิดต่อกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะคะ คือเราจะลองสังเกตแบบแผนของเหตุการณ์หรือผลลัพธ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตเราเองบ้างไหม เพื่อที่จะเรียนรู้จากมัน แล้วนำไปปรับปรุงการกระทำในปัจจุบัน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นของเราเองได้บ้างหรือเปล่า
โอ้ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ ลองสังเกตแพทเทิร์นในชีวิตเราดู
ค่ะ ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ
ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และความสุขจากเนื้อหาที่เราตั้งใจนำเสนอ หากคุณชื่นชอบ และอยากติดตามเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตของคุณอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป เพราะชีวิตยังมีคำตอบอีกมากมาย รอคุณอยู่ แล้วพบกันครับ